พี่น้องที่รัก วันนี้พระวรสารพระวาจาของพระเจ้า ประโยคแรก พระเยซูเจ้าได้ตรัสกับพวกเราทุกคนว่าถ้าพี่น้องของท่านทำผิดจงไปตักเตือนเขา มีสองเรื่องก็คือหนึ่งการทำผิด อันที่สองก็คือการตักเตือน อยากจะให้พี่น้องรำพึงไปกับการแบ่งปันของคุณพ่อ พี่น้องลองไตร่ตรองดูว่าทำไมมนุษย์จึงทำผิด ก็คงจะมีหลายคำตอบ เช่นคำตอบที่บอกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่าสิ่งนั้นผิด หรือเพราะว่าความอ่อนแอ หรือเพราะว่าอะไรอื่นๆอีกมากมายหลายคำตอบที่แล้วแต่จะคิดได้ แต่ว่ามีคำตอบหนึ่งที่คุณพ่ออยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในวันนี้ว่าสาเหตุที่มนุษย์ทำผิดนั้น เพราะว่ามนุษย์ทำตามความอยากของตัวเอง จริงไหมพี่น้อง สาเหตุที่มนุษย์ทำผิดนั้นก็เพราะว่ามนุษย์ทำตามความอยากของตัวเอง ความอยากหรือความปรารถนา หรือพูดให้ชัดลงไปก็คือตัณหา ตัณหาคือต้นเหตุที่ทำให้มนุษย์ทำผิด ถ้าจะแยกแยะลงไปว่าตัณหาหรือว่าความอยากเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันก็มีความโลภ ความอยากได้ แต่ถ้าไม่ได้ตามที่ตัวเองปรารถนา ก็จะเกิดอะไร เกิดความโกรธ เราเห็นมือปืนยิงนายตำรวจ ก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนแรกก็คืออยากได้ แต่เมื่อเขาปฏิเสธไม่ได้ก็โกรธ ก็เลยปืนยิงเขา ก็เกิดเป็นความผิด ชัดไหม เพราะฉะนั้นความผิดของคนที่เกิดขึ้นไง เกิดขึ้นจากการทำตามความอยาก เกิดขึ้นจากการทำตามกิเลสตัณหาของตัวเอง เกิดขึ้นจากการทำตามความโลภ ความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ความอยากได้อยากมีอยากเป็นนั้น ถ้าอยากได้อยากมีอยากเป็นเพื่อพอกพูนกิเลสของตัวเอง เป็นสิ่งที่ผิด เป็นสิ่งที่ผิด แต่ถ้าอยากได้อยากมีอยากเป็นเพื่อความดี ของสมาชิก ในครอบครัว เพื่อความดีขององค์กรเพื่อความดีของส่วนรวม ตัวนี้ไม่ผิด เพราะฉะนั้น เมื่อมาถึงตรงนี้ จึงอยากจะ ให้เข้าใจคำสองคำ คำแรก ก็คือ ตัณหาถ้าตามใจมัน เราทำผิดเพราะว่าตัณหานั้นสนอง ความอยากความต้องการของตัวเอง แต่ถ้าฉันทะก็คือความเพียร ความวิริยะอุตสาหะ เราทำงานด้วยความเพียรความวิริยะอุตสาหะ เพื่อทำมาหาเลี้ยงชีพ ให้กับสมาชิกในครอบครัวให้องค์กรของเราให้วัดของเราให้โรงเรียนของเราเจริญก้าวหน้า อันนี้เขาเรียกว่าฉันทะ ความเพียรพยายามวิริยะอุตสาหะ ความอยากแบบนี้เป็นสิ่งที่ดี เอาล่ะต่อมาพี่น้องเราจะสามารถที่จะเอาชนะความอยาก เอาชนะตัณหาได้อย่างไร ประการแรกนะพี่น้อง เราจะต้องตั้งสติก่อน เวลาที่เรามีตัณหามีความอยากขึ้นมา เราจะต้องตั้งสติ คนเราเวลาทำอะไร ตามแรงจูงใจของตัณหา โดยที่ ไม่คิดก่อนโดยที่ไม่มีสติเนี่ย มันจะนำความเสียหายมามากแต่ถ้าหากว่าเวลาที่เรามีตัณหาเรามีความอยากขึ้นมา เรารู้ทันนะเรามีสติ สติก็คือการระลึกรู้พี่น้อง อันนี้คุณพ่อกำลังแบ่งปันเรื่องสำคัญมากนะ ถ้ามือปืนคนนั้นมีสติ ถ้ากำนันคนนั้นมีสติ ไปขอเขาแล้วเขาไม่ให้เพราะว่ามันไม่ถูก แล้วตัวเองมีสติมันไม่ถูกเนาะ เราจะมาใช้อำนาจบาดใจไปกดดันเขาให้เขาให้ มันไม่ถูกเนาะ ถ้ามีสติ สติก็คือความระลึกรู้ สัมปชัญญะก็คือการรู้ตัวทั่วพร้อม เนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคุยกันนี่ถ้ามีสตินะ ก็จะไม่มีการยิงกัน อันที่สอง อันนี้ชัดเลยนะ เราจะสามารถเอาชนะตัณหาหรือความอยากได้ก็ต่อเมื่อเราคิดต่อว่าถ้าเราทำแบบนั้นถ้าเราสนองตัวเองแบบนั้น โทษหรือความทุกข์อะไรจะตามมา ชัดไหม เวลาที่มือปืนยิงนายตำรวจตายแล้วตัวเองไปไหน ทุกข์ไหม หนีหัวซุกหัวซุน ตำรวจก็ไล่ล่า คืนนั้นนอนหลับไหมไม่หลับ แล้วก็ต้องออกมาถูกกดดันแล้วเป็นไง พอสู้ก็ถูกวิสามัญ ก็คือถูกยิงตาย อันนี้คือความทุกข์อันนี้คือโทษถ้าเขาคิดนะมีสติแล้วคิดเฮ้ย ถ้าฉันยิงเขาฉันก็ต้องหนีหนีแล้วฉันจะต้องถูกไล่ล่าถ้าถูกไล่ล่าถ้าสู้เสร็จฉันก็ต้องตายตายเสร็จเป็นไง ลูกเมียเป็นยังไง ถ้าเขาคิดถึงโทษและทุกข์โดยใช้สติเขาจะไม่ทำแบบนั้นแล้วกำนันคนนั้นเป็นยังไง ก็ตอนนี้อยู่ในคุก มีความสุขหรือมีความทุกข์ ได้รับโทษหรือได้รับคุณ เห็นไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณพ่ออยากจะ แบ่งปันในลักษณะที่ว่า เราจะสามารถเอาชนะ ตัณหาหรือความอยาก ของเราได้เนี่ยหนึ่งเราต้องตั้งสติก่อนนะพี่น้องตั้งสติก่อนคิด ตั้งสติ ถ้าไม่มีสติมันจะเสียสตังค์ ถ้าไม่มีสตังค์ก็จะถูกขังคุก ถ้าไม่ยอมถูกขังถ้าสู้ก็ตาย อันที่สองให้คิดถึงโทษ และทุกข์ ที่มันจะตามมา โทษและทุกข์ที่มันจะตามมาที่เรามีทุกข์อยู่ปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าเราขาดสติ และก็เราก็ไปทำตามกิเลสตัณหาของเรา โอเคไหมพี่น้อง และสุดท้ายนะพี่น้องนะ ก็คือจะต้องมีการเตือน พี่น้องที่อยู่รอบข้างเนี่ยให้เตือนกัน โดยธรรมชาติมนุษย์ไม่ชอบการเตือน ยิ่งถ้าเตือนตรงๆเนี่ยนะ จะไม่ชอบ บางทีเกลียดคนเตือนด้วยซ้ำไปใช่ไหมพี่น้อง อย่ามาใส่เกือก อย่าเผือก แต่อยากให้พี่น้องฟังคำนี้ คำที่บอกว่า ยาดี รสขมแต่โรคหาย คำซื่อขัดหูแต่เป็นคุณ นะพี่น้องนะ ยาดี รสขมแต่โรคหาย คำซื่อที่คนเตือนเราเนี่ยตรงๆเนี่ย ขัดหู ขัดหู แต่เป็นคุณ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเตือนเราอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขา การเป็นโรคเวลากินยาเนี่ยยิ่งโรคร้ายกินยาเนี่ยโอ้โหมันกินยามันขมยิ่งคนเป็นมะเร็งเนี่ยนะไปฉายแสงเนี่ยโอ้ยนะ มันผมร่วงมันเหนื่อยมันอะไรต่างๆแต่หลังจากที่ผ่านจุดนั้นไปแล้วโรคหาย ถ้าเราเชื่อคำเตือนของคนที่หวังดีต่อเราแม้ว่าคำเตือนนั้นจะขัดหู มันไม่ใช่ถูกครับนายใช่ครับผมเหมาะสมครับท่านแล้วก็ปล่อยให้นายนั้นตกหลุมตกล่อง เพราะนั้นการประจบสอพลอ การอยากฟังสิ่งที่ตรงใจตัวเองนั่นคือบ่อเกิดของความล่มจม แต่ถ้าคนที่กล้าเตือนเราตรงๆเราต้องขอบคุณเขา อันที่สามนี้สำคัญที่สุดเลย เราจะเอาชนะ การผจญได้เอาชนะ ความอยากตัณหาได้คือเราต้องภาวนาพี่น้อง ให้เราภาวนาทุกวัน ภาวนาสวดภาวนา การภาวนานั้นทำให้เรามีกำลังเข้มแข็ง ทำให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากฝากพี่น้องเอาไว้ว่า เราทำผิดเพราะว่าเรามีความอยาก การจะเอาชนะความอยากชนะตัณหาได้หนึ่งต้องตั้งสติ อันที่สอง คิดต่อไปว่าถ้าเราทำอย่างนี้แล้วโทษของมันคืออะไร อันที่สามถ้าเราได้รับการเตือนจงฟังและขอบคุณคนที่เตือนเรา อันที่สี่เราต้องอาศัยพลังจากเบื้องบนก็คือคำภาวนา และนั่นแหละจะเป็นหนทางให้เราเอาชนะ การผจญล่อลวงเอาชนะ ความใฝ่ต่ำของเราได้ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน